สวัสดีครับผมพบกับ Reality Ball Python Farm นะครับผมวันนี้ผมจะมาแชร์เทคนิคเล็กๆนะครับผมสำหรับมือใหม่ให้ฟังกันว่าในการเลือกซื้องูเนี่ยสำหรับมือใหม่ควรคำนึงถึงอะไรบ้างที่นอกเหนือจากสุขภาพที่ดีว่ามีอะไรบ้างนะครับผมคลิปนี้ผมจะไม่พูดถึงเรื่องสุขภาพที่ดี พูดถึงเรื่องความสวยงามอย่างเดียว อย่างแรกที่ควรคำนึงถึงนะครับผมก็คือสีที่จัดจ้านนะครับผมสีที่จัดจ้านส่งผลให้งูตอนโต drop น้อยลงนะครับผมอันนี้จะทำให้งูสวยได้อยู่ยงคงกระพันมากขึ้นนะฮะซึ่งมันเป็นปัญหาระดับโลกของงูบอลอยู่แล้วที่เวลาโตขึ้นมาแล้วมันจะ drop ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราควรแก้ปัญหาโดยการที่เราเลือกงูที่สีจัดไว้ก่อนนะครับผมสีจัดมากกว่ายีนที่ควรจะเป็นนะฮะเช่นตัวนี้ อันนี้ยีนเยอะหน่อยอันนี้จะเป็น Carnage Bongo Banana Leopard YB 100% Het Clown นะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นงูที่สีจัดเกินกว่าที่ยีนมันควรจะเป็นก็คือมันสวยมากนะฮะตัวนี้ซึ่งเป็นตัวโฮนะครับตัวเมียไม่ได้ขายนะครับตัวนี้ก็สีจัดจริงนะฮะพวกนี้เราควรจะเก็บไว้ selective breed ต่อนะครับก็สังเกตได้ว่างูสีจัดจริงๆนะครับผมดูกระน้อยนะครับผมสีส้มอมเหลืองอมแดงสีจัดมากนะครับสำหรับตัวนี้ Special Red Stripe Desert Ghost นะครับผมสำหรับตัวนี้อันนี้ก็จะสังเกตว่าหลังเนี่ยมีสีเหลืองทองเข้มนะครับตัดกระดำชัดเจนนะอันนี้ก็จะสีจัดโตขึ้นมาก็จะ drop น้อยเราลองวางเทียบกันอันนี้คือคุณภาพที่สูงในเฉดสีที่งูที่ไม่เหมือนกันนะฮะ OD หรือ Enchi นะครับผม Pastel Asphalt หรือ YB นะครับอย่างใดอย่างหนึ่ง แต่สรุปตัวนี้คืองู 3 ยีน เป็นงูที่สีจัดมากนะครับผมก็คือดูความเหลืองส้มบัตรที่ข้ามหลัง เฟรมข้างลำตัวที่ชัดเจนนะครับ ยกเยอะนะครับผมพวกนี้จะเป็นปัจจัยที่ทำให้งูบอลเนี่ยสีมัน drop น้อยลง เหลืองเนี่ยคือเหลืองนะเหลืองส้มเนี่ยเข้มนะครับผมจัดจ้านอย่างเงี้ยถ้างูแบบนี้เวลา drop ก็จะ drop น้อยโตขึ้นมาก็ยังจะมีความสวยอยู่ ก็จะไม่ใช่เป็นสีน้ำตาลดำๆเหมือนที่ มันควรจะเป็นอย่างเงี้ยเวลาเราเลือกซื้องูเราควรเลือกที่เกรดมันสีมันจัดๆแบบนี้ อันนี้คือนิยามของคำว่าสีจัดในข้อที่ 1 ก่อน ทีนี้มาถึงหัวข้อที่2ตะกี้เราพูดถึงเรื่องสีไปแล้วหัวข้อที่ 2 คือเรื่อง pattern ที่ลงตัว เป็นตัวอย่างงูที่ pattern ลงตัวสำหรับผมนะครับเวลาผมเป็น pied ผมจะชอบ medium white แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันแล้วแต่คนชอบด้วย อย่างตัวนี้เป็น pied medium white นะครับผมรู้สึกว่า pattern ตัวนี้ลงตัวมากนะฮะตัวนี้เป็นยีน Super OD YB Enchi Fire Pied นะครับผมเป็นตัวผู้ตัวนี้มีจำหน่ายอยู่รหัส B2451 นะฮะเดี๋ยวขึ้นราคาไว้ให้ด้วยด้านล่าง อย่างเงี้ยเป็น medium white นะครับก็จะสังเกตได้ว่ามีสีเหลืองสีขาวตัดกันใน pattern ที่รู้สึกว่าลงตัวมากๆนะครับผมก็จะไม่ได้มีขาวที่เยอะเกินไป และเหลืองก็ไม่ได้เยอะเกินไปนะฮะอันนี้ก็คือเป็นสีดีด้วยและ pattern ที่ลงตัวด้วยนะครับสำหรับตัวนี้ก็แทบจะเรียกว่าได้ทั้ง 2 เรื่องเลยในตัวเดียวกันนะครับแต่ตัวนี้จะค่อนข้างเด่นในเรื่องของ pattern มากกว่านะฮะผมจะเอามาเปรียบเทียบให้ดูระหว่างยีนเดียวกันให้ชัดๆนะครับ อันนี้เป็น Dreamsicle นะครับ มีจำหน่ายทั้ง 2 ตัวนะครับ รหัส 3931 กับรหัส 3932 เป็นพี่น้องกันนี่นะครับ อันนี้ก็เป็น Dreamsicle ตัวนี้จะขาวเยอะเห็นไหมนะครับ ตัวนี้ก็จะสังเกตได้ว่าขาวเยอะนะครับผมก็ เป็น medium white ค่อนไปทาง high white นะครับขาวเยอะ อันนี้ก็ pattern มันก็จะกลายเป็นงันๆเห็นไหมแต่สีก็ใช้ได้ก็ถือว่าส้มส้มดีนะครับผมนี่ฉกโชย ก็ถือว่าส้มดีนะฮะอันนี้ก็ถือว่าเป็น pattern ที่แบบ ปกติที่มันควรจะเป็น ทีนี้ลองมาดูตัวที่เรียกว่า pattern ดีก็คือตัวนี้นะครับผม เห็นไหมก็จะสังเกตได้ว่า นี่ขนาดงูเข้าคาบนะ แต่สีอะดีกว่าเห็นไหม ตัวขวาเนี่ยนะครับก็จะสังเกตได้ว่าตัวนี้จะ มีสีสันที่ดีกว่านะครับ อันนี้ขนาดเข้าคาบก็ยังส้มกว่า และ pattern สวยกว่า จะมีความแบ่งป้องที่ชัดเจนมากกว่าตัวนี้ ตัวนี้สีจะอมเหลือง ตัวนี้สีจะอมแดงมากกว่า เห็นไหมตัวนี้ไม่เข้า ตัวนี้เข้านะฮะ อันนี้ก็เป็นเทคนิคเล็กๆ น้อยๆนะครับผมสำหรับการเลือกซื้องูนะครับผมสรุปก็จะมีข้อที่ 1 ก็คือเลือกสีที่จัดจ้านนะฮะ ส่วนในหัวข้อที่ 2 ก็คือจะเป็นในเรื่องของ pattern ที่สวยงามนะครับผม ก็เพราะฉะนั้นบอก trick เล็ก ๆ น้อยๆไปละนะครับผมหวังว่าทุกคนจะเลี้ยงงูให้สนุกนะครับผมสำหรับวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้ากับ Reality Ball Python Farm ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ